ปลาเกล็ดขาวกรอบสามรสจากทิศทางไทย อร่อยกลมกล่อม เค็มหวานเผ็ดสดใหม่ คัดสรรคุณภาพตัวใหญ่ๆ สองร้อย กรัมราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท สอบถามได้เลยที่ ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งสี่ หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ด หรือว่า ไลน์ ไอ ดี แอท ช็อปสี่ ดอท สโตร์ ได้เลยค่ะ
มาเปิดประเด็นกันค่ะ โดยเราจะมาเปิดชื่อ สิบสี่ บิ๊กข้าราชการเอี่ยวลดโทษ ขณะที่คณะทำงานประชาชนได้มีหลักฐานเด็ด พบขออภัยโทษมิชอบ จากกรณีที่วันนี้วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายเทพมนตรีลิมปพยอม นักวิชาการอิสระด้านประวัติศาสตร์ และนักเทววิทยาได้มีการโพสต์ข้อความถึงกรณีที่มีผู้ส่วนเกี่ยวข้องในปมของการลดหย่อนโทษ โดยระบุข้อความว่า สามบวกสอง บวกเก้า ข้าราชการผู้เกี่ยวข้องและคณะกรรมการราชทัณฑ์เรื่องการลดหย่อนผ่อนโทษชนิดฉลองปิดห้างหนี้ มีคนร่วมกันเป็นขโยง ตั้งแต่เจ้าพนักงานเรือนจำ ผู้บัญชาการ อธิบดีกรมราชทัณฑ์ และคณะกรรมการราชทัณฑ์ ที่มีผู้แทนหน่วยงานราชการหลายหน่วย สองบวกเก้า ดังนี้ หนึ่ง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเป็นประธาน สอง ปลัดกระทรวงยุติธรรมเป็นรองประธานกรรมการ กรรมการโดยตำแหน่ง สาม ปลัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ สี่ ปลัดกระทรวงมหาดไทย ห้า ปลัดกระทรวงแรงงาน หก ปลัดกระทรวงศึกษา เจ็ด ปลัดกระทรวงสาธารณสุข แปด ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เก้า เลขาธิการสำนักงานยุติธรรม สิบ อัยการสูงสุด สิบเอ็ด เลขาธิการสำนักงานสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ สิริรวม สิบสี่ ท่านที่เกี่ยวข้องในเบื้องต้น สนุกสุดเหวี่ยงกันไปเลยทีเดียวครับ พิจารณาแล้วเหมือนจะสิ้นหวัง แต่ก็นั่นแหละอย่าหมดหวัง นี่คือเหตุผลว่าสุดท้ายปลายทางของเรื่องนี้ ถ้าไม่ได้เรื่องคงต้องถวายฎีกากัน ในขณะที่ทางด้านของพลตรีนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนา ผู้อำนวยการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะได้มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ถึงกรณีดังกล่าวด้วยว่า ทีมงานคณะทำงานประชาชนได้รับข้อมูลที่เชื่อถือได้ว่ามีการประพฤติมิชอบเกี่ยวกับกระบวนการขอพระราชทานอภัยโทษเป็นอย่างมาก มีการเลือกปฏิบัติเป็นพิเศษแก่นักโทษที่เป็นนักการเมือง หรือเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ หรือผู้มีฐานะทางสังคม มีฐานะทางการเงิน มีความสัมพันธ์กับผู้มีอำนาจ การเลือกปฏิบัติเช่นนี้ถือเป็นการประพฤติไม่ชอบด้วยกฎหมาย ดังนั้นการพิจารณาที่ผ่านไปแล้วย่อมต้องถือเป็นโมฆะ จะปล่อยให้เลยตามเลยไม่ได้ครับ กรณีเช่นนี้กฎหมายต้องสามารถบังคับย้อนหลังได้ จะอ้างว่าย้อนหลังไม่ได้ ความยุติธรรมก็จะไม่สามารถฟื้นคืนกลับมาได้ ความสงบสุขเรียบร้อยของสังคมและประเทศชาติก็จะไม่คืนกลับมานะครับ อย่าเพิ่งสิ้นหวังว่ากฎหมายไม่สามารถมีผลบังคับย้อนหลัง หากประชาชนผู้รักความยุติธรรมพร้อมใจกัน รวมพลังกดดันให้ผู้มีอำนาจดำเนินการให้ กฎหมายสามารถย้อนหลังการบังคับ เพื่อคืนความยุติธรรมด้วยการคืนจำนวนปีที่ถูกลดหย่อนไป โดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย ซึ่งถือเป็นโมฆะแล้วให้กลับคืน พลังแผ่นดินต้องเตรียมพร้อมเรียกร้องกดดันกันนะครับ เราจะไม่ปล่อยให้เลยตามเลยกันนะครับพลตรีเหรียญทองแน่นหนา
ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับมีนี่ที่ผมใส่อยู่นี่นะครับเสื้อยืดนะครับทิศทางไทยหัวใจรักชาตินะครับตัวละประมาณสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับรวมค่าส่งเรียบร้อยแล้วท่านใด สนใจนะครับติดต่อผ่านทางเบอร์และก็ทางไลน์ได้ครับ ถือว่า ร่วมช่วยกันสนับสนุน สถาบันทิศทางไทยได้อีกทางหนึ่งครับขอบคุณครับ